รู้สึกยังไงก็
แสดงออกรายการหมดแล้ว
หนูว่าหนูพูดทั้งหมดไปในรายการที่ค่อนข้างยาวมากๆก็ได้คุยกับน้องในสิ่งที่น้องพูดทั้งหมดซึ่งน้องก็ได้แสดงเจตนารมณ์ทั้งหมดใน ในรายการ สำหรับส่วนถ้าถ้าความรู้สึกส่วนตัวก็มันก็เป็นบทเรียน ครั้งใหญ่ในชีวิตตัวเองนะคะแล้วก็ หนูว่าหนูพูดทั้งหมดไปในรายการหนูไม่รู้จะพูดอะไรอีกดีอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกว่าฟางเส้นสุดท้ายมันคือ เหมือนเราให้คนยืมด้วยเจตนาด้วยมิตรภาพด้วยความสัมพันธ์ที่ความรู้สึกที่ความเป็นเพื่อนเนาะเพื่อนเป็นน้องอะไรเงี้ย แต่เราได้รับกลับมาด้วยความ โกหกหรือสะท้อนให้รู้สึกว่าเราเสียศักดิ์ศรีอ่ะอันนี้คือฟางเส้นสุดท้ายที่รู้สึกว่า ต้องต้องออกมาปกป้องตัวเองแล้วก็ต้องออกมาแก้ไขสิหนูโดน discredit มาขนาดนี้เลยเหรออาจจะด้วยเจตนาก็ดีหรือไม่ได้เจตนาหรือใดๆก็ตามแต่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแล้วเมย์ทำธุรกิจเนาะ ธุรกิจของเราอะ trustworthy ความน่าเชื่อถือมันเป็นสิ่งสำคัญมากเมย์ซีเรียสเรื่องการให้ คำพูดคำมั่นสัญญาต่อ ลูกน้องต่อทุกๆคนเสมออยู่แล้วดังนั้น สิ่งเนี้ยมันคือเครดิตทางธุรกิจที่ ที่รู้สึกว่าต้องออกมา หนูไม่เคยคิดว่าชีวิตต้องมานั่งอยู่รายการโหนกระแสไม่เคยอยากจะออกมาที่หนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่เคยโพสต์ไม่เคยพูดอะไรเลยเพราะว่า ไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องแค่อยากได้ของคืนแค่นั้นเอง ไม่อยากจะพูดว่าโง่เขาแต่มันก็อะไรก็ตามแต่ค่ะมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ สิ่งหนึ่งก็ต้องโทษตัวเอง จะโทษใครได้ก็คือโทษตัวเองก็ ให้เขาไปเองจริงๆเขาไม่ได้ไปใส่เขาไม่ได้อะไรจริงๆช่วยน้องจริงๆหกเจ็ดเดือนที่ผ่านมาหนูเชื่อเขามาตลอดพี่มดดำพยายามบอกหนูหนูก็ ไม่นะหนูเชื่อเขา แค่พอเราเห็นอ่ะเราก็แค่รับไม่ได้
ครับ
เมย์ขอ choice
choice ต่างๆที่เขาเสนอมา
solution เมย์แค่อย่างเดียวเลยค่ะได้ของคืนเมย์ไม่ดำเนินคดีก็ได้ไม่โกรธไม่อาฆาตไม่อะไรเลยค่ะขอแค่ได้ของคืนไม่ดำเนินคดีก็ได้ก็คุยกันแล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ได้และถ้าจะต้องสู้ใดก็ตามก็สู้ก็สู้ให้ถึงที่สุด
ยังดูแบบ
ทางออกที่ดีมากคือดิวก็ให้ทางออกที่ดีมากแล้วก็เห็นใจน้องจริงๆหนูก็เห็นใจเขาทุกๆครั้งที่หนูไม่ ออกมาพูดอะไรเมย์ไม่พูดอะไรเลยเนี่ยเพราะหนูฟังเรื่องเนี้ย มาตลอด และเมย์ก็เห็นใจเขามาตลอด
อ่ะแล้ววันนี้พี่เมย์พึงพอใจกับคำตอบไหมครับกับที่เขาพูดผ่านรายการ
อืมไม่ได้บอกว่าพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจถ้าเราได้ของคืน แล้วไม่ต้องมานั่งจ่ายตังค์อ่ะ อันนี้เราโอเคแต่ถ้า solution อื่นไม่ได้โอเค
มันมีช่วงหนึ่งที่คุณเมย์ร้องไห้อะครับ พอหลังจากได้ฟังที่เขาพูดทำไมเขาเป็นคนที่เอาของของคุณเมย์ไปทำไมคุณเมย์ต้องร้องไห้ด้วยอะ
คือ คือแบบว่า คือเพื่อนอะพี่ คือคือเมย์อะเป็นคนที่เติบโตเขาเรียกว่าทำงานแล้วสู้ชีวิตมาด้วยกัลยาณมิตรเพื่อนมาตั้งแต่แรก หนูให้ค่าแล้วให้หัวใจความตีราคาของความเป็นเพื่อนหนูสูงแม่เพราะ พ่อแม่หรือต้นทุนของเรามันมันน้อยเราเดินมาได้ขนาดเนี้ยเราเกิดระหว่างทางในชีวิตเราเกิดจากกัลยาณมิตรและมิตรภาพที่เขาไม่ใช่ญาติพี่น้องเลย แล้วการที่เราให้ค่ากับสิ่งนี้ แล้วเรากลับถูก หนูใช้ไม่รู้ไม่รู้จะใช้ข้อหักหลังหรืออะไรก็ตามแต่มันอีกเรื่องนึงมันหนังคนละม้วนตั้งแต่วันแรก ถ้าพูดจริงๆคือเมย์รับไม่ได้ เมย์รู้สึกว่าเอ้ยทำธุรกิจมาก็ได้สนามรบทางธุรกิจเมย์วาสนาเธอไม่เคยแพ้เลยนะเธอทำได้ทุกอย่างเลยเธอเป็นคนทุ่มเททำงานทุกอย่างมาตลอดแต่ทำไมสนามเนี้ยเธอถึงแพ้ราบคาบเธอถึงยอมให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็จมอยู่กับมันว่าแบบ โง่จังคือเมย์เป็นคนเต็มที่แล้วก็สุดในทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นเวลาเก็บของเรามองว่าบางคนอาจจะชอบรถบางคนอาจจะบอกเฮ้ยเป็นเอามาจากไหน ไม่ได้รวยมาจากไหนแค่มีความชื่นชอบในสิ่งเหล่านี้ที่รี story ไปแค่ ช็อก ว่าของไปถูกเร่ ตั้งแต่แรกก็แค่รู้สึกของบางอย่างเก็บในห้องแอร์พี่แล้วมัน มันไม่เคยใช้เลยแต่ถูกไปเร่ในตลาด มันก็เลยช็อกไม่โกรธแค้นไม่เคือง แต่ก็กลัวแล้วค่ะเข็ดแล้ว
หลังจากนี้เราจะต้องติดต่อกับรัฐมนตรีที่มีการอ้างว่าของ
ให้เป็นเรื่องของกฎหมายนะ
มันอยู่ในระหว่างการดำเนินคดี
มีหลังไมค์มาหรือยังครับว่าทั้งหมดร้านต่างๆเนี่ยคือเป็นร้านไหนบ้างบอกมาหรือยังครับ
เขา คิดว่าวันนี้น้องเองก็พูดมากลางรายการและชัดเจนว่าจะให้ข้อมูล นะคะเขาก็พูดมาชัดเจนก็เชื่อว่าเราก็น่าจะได้ข้อมูลนี้ว่าอยู่ที่ไหน
ในแง่ของข้อมูลพี่เมย์เองตอนนี้มันมีรู้ประมาณกี่อย่างเหรอคะที่ทรัพย์สินมันอยู่ตรงไหนบ้าง
รู้มาแค่สองแน่ชัดหนึ่งรายการอีกหนึ่งรายการเป็นไม่แน่ชัดอย่างที่ทนายพูดไปในรายการค่ะ
ของที่อยู่เนี่ยเป็นระดับรัฐมนตรีหรือว่าเป็นแค่นักการเมืองครับ
มันไม่มันยังมาการันตีสิ่งนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นคำพูดที่ได้ข้อมูลแหล่งข่าวสารมาซึ่งทนายเป็นคนได้คำพูดได้ข้อ
คือได้แหล่งข่าวมานะครับเขาแจ้งมาเฉยๆแต่ไม่ไม่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นตำแหน่งอะไรสูงขนาด
คุณเมย์ คุณเมย์
ไม่ติดใจใครเลยค่ะแค่อยากได้ของ
รวมถึงคุณบอสที่เป็นคนเอาของ
ใครๆก็ตามแต่เมย์ไม่ติดใจใครเมย์ขออย่างเดียวถ้าถามว่าทุกคนที่ดูอยู่หรืออะไรก็ตามพี่หนูแค่ เมย์วาสนานะคะขอแค่ของของเมย์คืนเท่านั้นเลยค่ะไม่ต้องมาให้ดอกเบี้ยไม่ต้องให้อะไรเลยเอาของมาคืนทุกอย่างจบไม่ดำเนินคดีไม่ทำอะไรก็ได้แต่ขอของคืนแต่ถ้าไม่ได้แล้วต้องสู้เมย์ก็จะสู้ให้ถึงที่สุด
ครับคือยังไงเราก็ต้องการเส้นตายคือของเราเส้นตายคือทุกวันนะครับ
ไม่ฟังเรื่องแบบนี้มาเจ็ดเดือนเท่านี้ เนาะโอเคนะคะขอบคุณ
ล่า